โอ้โห เรียบร้อยครับ ได้แล้วหนึ่งแต้ม ครับกัดกบยาง HP นะครับตัวนี้ โหกระโดดกัดเลยตีย้ำหลายที ยอดครับตัวนี้ใสสวยอยู่ ไซส์สวยอยู่ครับเต็มปากเลย ครับเต็มปากเลยตัวนี้ โอเคครับนี่ครับตัวกบ ประมาณนี้ ก็ จะ เดี๋ยวนะ ซ่อนเบ็ดดีครับแนบกับตัวพอดีครับรูดไปไม่ติดเลย แล้วก็ ลูกหมุนข้างหน้าเบอร์4นะครับตัวนี้ข้างหลังอันนี้ผมเป็นตัว test ผมใส่เบอร์4ไว้เหมือนกันจริงๆจะเป็นเบอร์6แต่เล็กกว่ากันนิดนึง คือตัวนี้ยางจะยุบดีมากครับพอกัดปุ๊บในยางยุบเลย ปุ๊บเปิดทันทีครับเบ็ดเปิดทันที ไม่ต้องกลัวครับว่าจะไม่ติด โอเคครับฝากไว้ด้วยครับ กบยาง HP ครับ